รับจ้างสีฟรี รับจ้างสีฟรีครับ รับจ้างสีฟรี เอาหำเข้าพร้อมนะครับ เอาหำเข้าพร้อม นี่ครับ มาเลยครับ รับจ้างสีฟรี รับจ้างสีฟรีนะครับ เอาหำเข้าพร้อมครับ เอาหำเข้าพร้อม อ่า สีทุกที่ทุกอ่าสีทุกรับจ้างสีทุกที่นะครับ สีทุกที่นะครับ อ่าที่ไหนที่ ใกล้ๆรับจ้าง สีฟรีนะครับ สีฟรีนะครับ ลงสีลงสีตาคีนะครับเนี่ยลงสีตาคี อ่าครับเนี่ย อ่าสีสีเคลื่อนที่เนาะ สีเคลื่อนที่รายได้ดีนะครับใครสนใจก็ติดต่อตาคีได้นะครับ สีข้าวนะครับ สีข้าว เอ่อสีข้าวนะครับ ลงสีเคลื่อนที่ใส่เครื่องนะครับ นี่นี่ครับอืมใส่อีแตนแล้วก็หรือใครอยู่ใกล้ก็ โทรมาเลยนะครับ ลุงลุงคีนะครับ ลุงคีจะมีรถไปลากที่บ้านนะครับ อยู่อยู่วังมะปรางหมู่สิบหก โซนแดนนะครับโซนแดนเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็มีลำอ่อนด้วยครับลำอ่อน ลำอ่อนลำอ่อนนะครับ โลละสิบบาทครับ โลละสิบบาทมีอยู่สามสิบสี่สิบถุงปุ๋ยนะครับ สี่สิบถุงสามสิบถุง สามสิบสี่สิบถุงปุ๋ยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับลำอ่อนๆนะครับ ก็ใครสนใจก็มาได้เลยนะทักมาได้เลยนะครับ โลละสิบบาทนะครับ ถ้าเอาหมดพูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ลุงขี้ลุงขี้ลุงขี้เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมอ่ะอย่างเงี้ยได้ยกมือยกมือ <coughs> อ่านี่ ลุงขี้นะครับ ที่เขารู้จักกันดีคือตาคีนะครับลุงคีวังมะปางนะครับ หมู่สิบหกนะครับนี่นี่นะเบอร์โทรเบอร์โทรครับโทรติดต่อได้เลยนะครับ อ่าอยู่อยู่อยู่ไกลแค่ไหนหรือพูดคุยกันนะครับ ว่าจะส่งได้ไหมหรือจะมาเอานะครับ ถ้ามาเอาเราให้ค่ารถอีกต่างหากนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ นี่สีข้าวโอ้รายได้ดีนะครับ รายได้ดีใครสนใจจะ
แก่ก็โลละ ลำแก่ก็หกบาท
เอ่อมีมีปลายด้วยข้าวปลายเนาะเขาเรียกข้าวปลายโลละสิบบาท
ลำลำแก่ก็หกบาท
ลำลำลำแก่หกบาทนะครับลำอ่อนสิบบาทนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่โอ้นี่ครับ นี่ครับ มาได้เลยครับมาได้เลย
เอาเยอะๆก็ลดให้
เอ่อถ้าเอาเยอะๆลดให้ว่างั้นนะครับผม นี่อยู่ในเอ่อเวลาสีข้าวนี้ก็ต้องอยู่ที่กลางไร่กลางนาด้วยนะครับแกทำบ้านโรงสีอยู่กลางไร่กลางนานะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยง ทุกอย่างนะครับปลูกข้าวไว้กินเองนะครับ นี่นี่บรรยากาศโอ้สวยงามมากเพชรบูรณ์นะครับ ครับใครสนใจก็ทักได้เลยนะครับ ทักได้เลยเด้อ ครับ อันนี้ ผมก็เป็นคนบอกผ่านนะครับ บอกผ่านหรือคอมเมนต์ที่ช่องได้เลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยเด้อสวัสดีครับ